ปัญหาโลกแตกของคนไปเที่ยวญี่ปุ่น อุณหภูมิ สิบ อุณหภูมิ สิบห้า ต้องใส่เสื้อหนาแค่ไหน คลิปนี้ผมมีคู่มือการแต่งตัวตามอุณหภูมิมาให้ครับ ดูจบจัดกระเป๋าเป็นโปรแน่นอน ก่อนอื่น หัวใจสำคัญที่สุดของการแต่งตัวในที่อากาศหนาวคือการใส่เป็นชั้นๆ หรือ Layering ครับ เพราะมันช่วยให้เราปรับตัวได้ตลอดวัน เช้าร้อนบ่ายหนาว ก็แค่ถอดหรือใส่เพิ่ม มาเริ่มกันที่โซนแรก อุณหภูมิ สิบหกถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แค่เสื้อยืดแขนยาวหรือเสื้อเชิ้ตตัวเดียวก็เอาอยู่ หรือถ้าขี้หนาวหน่อยก็อาจจะพกคาร์ดิแกนหรือแจ็คเก็ตบางๆ เผื่อติดไว้สักตัว โซนที่ สอง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อากาศแบบนี้เริ่มหนาวแล้วครับ ชั้นในควรจะเป็นเสื้อแขนยาว ชั้นกลางให้เพิ่มเสื้อสเวตเตอร์ หรือเสื้อฟลีซเพื่อเก็บความร้อน และชั้นนอกเป็นแจ็คเก็ตที่กันลมได้ครับ และโซนสุดท้ายต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส นี่คือของจริงครับ ชั้นกลางและชั้นในยังเป็นคล้ายๆเดิม แต่ชั้นนอกต้องอัปเกรดเป็นเสื้อโค้ทหนาๆหรือเสื้อขนเป็ดเท่านั้นครับ แล้วอย่าลืมไอเทมเสริมผ้าพันคอถุงมือ และหมวกไหมพรมเด็ดขาด หลักการง่ายๆแค่นี้ครับ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ใช้ตอนจัดกระเป๋าได้เลย ใครมีไอเทมลับประจำตัวที่ใช้สู้หนาวกันอีกบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ทริคกันหน่อย แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ